Eu não... 明天不、啊、打。 更强了，对吧？ ที่ไม่เล่นเดี๋วิ่งกวนนะเมื่อกีก้ควนไปคนเดี่วอเมทแล้วเวิง่งกวนนะคะ เดี๋ยวมีดีเดี๋ยวมีดีน้องเอ๊ะนี่นี่อาบมาดูสียาเลยตาดูสียาเลยฉันจะชุบเจ้าพักกันนะโอ้อาบมาดูยาตาดูสียาเลยวะอาบมาดูสียาเลยได้ยังหรอตาสียามาสียาเลยนะเออตัวน้องว่าฉันจะชุบเจ้านะพักกันนะวะบูร์ล่ะ